โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีชาว Roblox ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox แล้วก็มาเล่น map ที่มีชื่อว่า Survivor the Thai Ghost นะคะ เอาชีวิตรอดจากผีไทยนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เราสัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเราจะมาเล่นผีนางรำนั่นเอง เราจะมาเอาชีวิตรอดจากผีนางรำนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตตั้งชื่อตัวละครก่อนนะคะ จอร์จละกัน สีผมเฟี้ยวดีนะเราเนี่ย โอเค นะคือหนึ่ง เอ้ย ฉันลืมการบ้านไว้ที่โรงเรียนเนี่ย เฮ้ย โทรไปเรียกไอ้เขียวไอ้เขียวก็ไม่ยอมมาด้วยเนี่ย จอร์จปวดใจจริงเลยอ่ะ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ ใครมาซ้อมรำแถวนี้เนี่ย นี่ก็ดึกมากแล้วไม่ใช่หรอ ครูน่าจะปล่อยไปหมดแล้วนะ จอร์จงงอ่ะ เอ๊ะ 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 แล้วทำไมหน้าเขาถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
มานี่สิจ๊ะ สนใจมารำด้วยกันไหม
บ้าๆนะ เธอเป็นใครเนี่ย เดินไปไหนไม่ได้เลย ขาแข็งไปหมดเลย
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะทำให้เธอ ไปสบายเอง
เอ๊ะ อย่าเข้ามานะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมล่ะ ไม่เจ็บหรอกนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตาย
แต่พูดอะไรของเธอเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครอยู่ที่นี่ ช่วยด้วยที รปภ.มีไหมแถวเนี้ย ขยับไปไหนไม่ได้เลย เอ๊ะ เธอไปไหนแล้วล่ะ เธอหายไปไหนแล้ว ทำไมร่างกายขยับไม่ได้อย่างนี้ล่ะ ฉันจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ
ฉันอยู่นี่ไงจ๊ะ <laughs> ได้ข่าวว่าเรียกหาฉันเหรอ
อย่าเข้ามานะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย จอร์จกลัว
และในที่สุด จอร์จ
ผู้ที่ลืมการบ้านไว้โรงเรียนก็เป็นผู้รับเคราะห์ร้าย โดนผีสาวนางรำบีบคอ ตาย และฉี่แตกใส่กางเกง
ถ้าไม่อยากเจอดี อย่ามาโรงเรียนตอนตีหนึ่ง เรื่องเล่าจาก ห้องนาฏศิลป์
โอเคค่ะเพื่อนๆก็เป็นยังไงบ้างคะกับเอาชีวิตรอดจากผีนางรำไทยนะนั่นแหละค่ะขออภัยนะคะ พูดติดขัดเนาะก็เป็นอีกตำนานหนึ่งเลยเนาะเป็นแบบว่าผีที่น่ากลัว อีกตัวหนึ่งเลยนะคะแบบ ก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะว่าแบบ ในโรงเรียนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีแบบ หญิงสาวนะคะที่แบบ รำอยู่ตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะคะใครที่แบบ เข้าโรงเรียนตอนกลางคืนก็อาจจะเจอดีได้นะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบแล้วก็อยากให้ทำอะไรแบบนี้อีกก็กระทืบไลค์มารัวๆเลยนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย